คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมีเงิน สามพันหกร้อย ล้านนะครับคุณผู้ชมจะเอาเงินนั้นไปทำอะไรนะครับ แต่ว่าไอ้บริษัทเนี้ย มันเอามาทำเกมเกมหนึ่งเนี่ย เนี่ยใช้เวลาทำแปดปีเต็มๆ แล้วก็เพิ่งวางขายไปนะครับคือใช้เงินไป สามพันหกร้อย ล้านนะครับขายไม่ออกครับคือมันมีดราม่าในกลุ่มนะครับบอกว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยมันยัดเยียดความหลากหลายทางเพศเกินไปจนเกมพังนะครับสื่อเกมก็ออกมาเขียนนะครับว่าอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นเพียบโหส่อแววจะรุ่งนะฮะเกมนี้ดังปังแน่นอนนะครับคนเล่นเยอะมากพร้อมกันทั่วโลกนะฮะนี่คือข่าวตามเพจข่าวก็แบบเขียนเอาไว้เยอะมากนะผมก็เข้าไปอ่านมาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเพจนู้นเพจนี้เพจนั้นนะอวยเกมนี้กันเต็มไปหมดเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนหูเบาไม่ได้นะคุณผู้ชมรู้จักหูเบาไหม นะก็คือหูข้างหนึ่งหนักไม่ถึงกิโล เออก็คือหูเบาฟังหูไว้หูมันไม่ดีนะครับปากต่อปากมันไม่ดีนะมันอาจจะเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดก็ได้นะวันนี้ผมก็เลยซื้อ CONCORD มาเล่นเองเลยนะครับนี่เพิ่งซื้อมาเลยนะราคา Deluxe Edition you know how much หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะนี่คือทุ่มทุนนะครับก็ในคลิปนี้นะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะต้องนั่งดูคลิปนี้ไปกับผมนะครับอย่าลืมหาข้าวมากินกันนะคลิปนี้เราจะไปรีวิว ให้เห็นถึงความเป็นจริงเลยว่าแบบมึงใช้แบบคือ spoil ได้ไหมคือผมเข้าไปเล่นมาแล้วนิดนึงนะครับคืออยากจะพูดเลยว่าแบบ มึงใช้ตีนคิดเนี่ยคือคำว่าตีนคิดเนี่ยยังสูงไปด้วยซ้ำอ่ะเอาแค่อย่างแรกนะครับเอาแค่อย่างเดียวเลยนะระบบ gameplay นะไม่เอารวม skin ที่เขาด่ากันนะแล้วดูระบบการยิงนะครับคือวิ่งยิงเนี่ย recoil ตรงนะครับแล้วก็คือถ้ากดคลิกขวายิงเนี่ยคุณผู้ชมจะโดน slow จากการเล็งนะครับแล้วจะมีคลิกขวายิงไว้ทำสากกระเบืออะไรนะครับคือมึงมีเวลาตั้งแปดปีครับทีมงานแม่งทำอะไรกันอยู่นะครับกับระบบเกมนะครับผมเชื่อว่าต่อให้แบบเกมมันดีไซน์ตัวละครออกมาอุบาทชาติชั่วขนาดไหนถ้าเกมมันดีผมว่าคนก็เล่นเว้ยแล้วดูนะฮะอันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่าง skin ที่มันดีไซน์ออกมานะครับกับตัวละครนะครับนี่คือตัวละคร sniper เพียงตัวเดียวในเกมนี้นะครับแล้วเมื่อกี้นี่คือ skin ปกติส่วนไอ้สีเขียวนี่คือ skin legendary นะครับดูหน้าตัวละครมันยังไม่อยากใส่ชุดอ่ะอ่ะดูนะเพ่งไปที่หน้านะดูดิ ขอพูดไว้ตรงๆเลยนะครับว่านี่แค่น้ำจิ้มนะครับในเรื่องปืนนะครับยังมีระบบ skin ต่างๆแล้วก็ประเด็นดราม่าอื่นๆนะครับที่ยังแอบแฝงอยู่ในเกมนี้เยอะเลยคือท่านไหนดูแล้วแบบอยากคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ได้นะครับคือผมอยากเห็น feedback ของคนดูว่ามีความคิดเห็นยังไงครับกับเกมอันนี้เนี่ยแล้วก็สิ่งที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปเนี่ยคือดีไซน์ตัวละครที่เป็นประเด็นดราม่าในเกมนี้นั่นเองไปไปรับชมกันเลยครับว่าของจริงเป็นไงเฮ้ยเปิดเกมมาก็ นี่คือความปลอดภัยไร้สาระครับ นะเรามั่นใจอยู่แล้วว่าเกมดีเนี่ยมันปลอดภัยนะครับ โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม CONCORD <laughs> มา เปิดเข้ามากูเออเล่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร คือแบบเมื่อกี้ภาษาอังกฤษขึ้นเลยครับแบบ Dog for Mother You ครับแปลเป็นไทยก็หมาสี่แม่ ดู cutscene ครับ cutscene Jesus นี่คือเรื่องราวของ หน่วยของอวกาศ คือ intro เปิดเกมนี่ก็แบบสุดแสนจะเบียวอ่ะคุณผู้ชม ก็คือมันอยากจะเป็นอิสระจากกฎที่มันกดขี่พวกเขาอยู่ ก็เลยต้องแบบทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีอิสระที่สุด อยากจะทำอะไรก็ได้ในจักรวาลใบนี้ครับ What the fuck is this shit นะขออนุญาตข้าม เอาตรงรับไม่ไหวอะแล้วทุกคนครับ ไอตัวนี้คือตัวรับแขกครับเนี่ย คือมึงเอาตัวละครดีไซน์แบบนี้มารับแขก ในแบบ first impression ที่กูเพิ่งเข้าเกมมึงได้ครั้งแรกก็คือตัวเชี่ยเนี่ยนะมารับแขก ฮัลโหล ระบบ gameplay นะครับผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้ test ทันนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนเล่นทั่วโลกเยอะเหลือเกินนะครับ มีอยู่ สี่สิบ คนนะฮะ ผมไม่รู้ว่าน่าจะเป็นทีมงานเล่นเองหรือเปล่า ซึ่งตัวละครในเกมนี้นะครับ นี่ฮะ เห็นเขาบอกว่า มันดีไซน์ไม่สวยนะครับ แล้วก็ตัวละครบางตัวเนี่ยมีการยัดเยียดในเรื่องเพศมาด้วยนะครับ อย่างแรกครับตัวละครแท้งของเกมนี้ครับ <laughs> โอเคนะครับ มีสรรพนามให้เราเรียกด้วยนะครับก็คือตัวนี้ก็คือเราต้องเรียกเขาว่า he หรือ him นะครับเป็นเพศชาย คือมึงจะต้องการรู้เพศของหุ่นยนต์ไปทำเชี่ยอะไรวะ ใช่ไหมนะครับหุ่นยนต์ก็ช่างหัวแม่งดี และตรงประเด็นดราม่าครับ คือเรื่อง skin design นะครับ ก็คืออย่างแรกตัวละครแม่งไม่สวยไม่พอนะ เราซื้อเกมพันเก้ามาเนี่ยแม่งแถม skin ปัญญาอ่อนให้นะครับ ที่สำคัญเลยคือไอ้ที่มันเป็นประเด็นหนักๆ คือ skin ทองคุณผู้ชมดูนะสาม สอง หนึ่ง นี่คือ skin ทองคุณผู้ชม นะฮะ skin สีทองคือเราต้องเติมกล่องสุ่มเพื่อได้ skin สีทองมาคุณผู้ชมเข้าใจปะแล้วกว่าแม่งจะได้อะแล้วแบบ skin แม่งยังอุบาทว์อะนะครับผมเลือกที่จะเล่น skin อันแรกสีเหลืองมากกว่าแล้วดู อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับไอตัวเนี้ยน้ำจิ้มผมบอกเลยนะครับโอเคครับเรามาดูตัวละครที่สองนะครับตัวนี้เป็นตัวที่แบบเกิดดราม่าเลยนะครับก็คือตัวที่ชื่อว่าอิมารี นะครับ <laughs> โอเค นะอย่างแรกคือนี่คือเจ๊นะฮะเจ๊ผิวสีนะครับที่ต้องเรียกว่า she หรือ her นะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยระบุเพศได้นะครับแต่ว่าในเกมนี้นะครับผู้หญิงนะครับจะโดนตัดขนาดหน้าอกและก้นออกนะครับสังเกตได้ถึงตัวต่อไปได้ด้วยนะครับก็คือจะโดนตัดหน้าอกและก้นออกนะครับทำให้ผู้หญิงเนี่ยเสียความมั่นใจหรือเปล่านะครับนี่ขนาดเป็นตัวละครแอฟริกันอเมริกันปกติต้องสะบึ้มใช่ปะเพราะฉะนั้นตัวละครหลังจากตัวนี้เป็นต้นไปนะครับจะโดนตัดหน้าอกและก็ก้นออกทุกตัวนะครับ เอาล่ะทีนี้เรามาดู skin กันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยคือน่าจะขัดใจในเรื่องสีนะครับคือใครแม่งดีไซน์สีในเกมนี้วะผมอยากจะรู้ว่าความ art มึงคืออะไรนะครับแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ skin ทองของตัวนี้แม่ง <laughs> คุณผู้ชมดูครับสลับให้ดูเลยอะ <laughs> มึงทำ skin ทองมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ดีไซน์อะไรอะมีความคิดเห็นยังไงอะ อันนี้ต้องสุ่มเอา skin ทองจากกล่องนะครับเป็นอันนี้เนี่ย <laughs> มันดูแบบมันดูขัดไปหมดอะเข้าใจว่าคือเหมือนหมวกแบบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะแล้วแบบเอามาใส่เป็นชุดเกราะแบบ fake fake อะแล้วก็แบบตรงกลางนี่เหมือนแบบเป็นลำไส้หรืออะไรสักอย่างมันดูไม่เป็นท่ออากาศเลยมันดูเหมือนลำไส้อะคุณผู้ชมให้คะแนนกี่คะแนนครับในการออกแบบ skin ทองแบบนี้นะครับอ่ะเราหนีมาดูปืนกันดีกว่านะครับผมว่าปืนโอเคอยู่นะอ่ะมาดูท่าชนะ <laughs> ท่าชนะแบบ จิกตามองเลยอืมฉันชนะแล้วนะ ส่วนนี้ก็อืมเยี่ยม เยี่ยมอ่ามาดูท่าแพ้ดูท่าแพ้ อ้า อ้า อ้าแล้วก็ทิ้งปืนเลย <laughs> อ้า ตัวที่สามครับดาเวียครับสรรพนามที่ต้องเรียกคือ they กับ them ก็คือให้เราเรียกว่าเขาหรือพวกเขานะครับถ้าหากเรียกว่าคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงหรือ Missus Mister นี่โดนนะครับซึ่งห้ามระบุเพศด้วยนะครับอารมณ์ประมาณนั้นแต่จริงๆคือตัวละครที่ทำมาจากผู้หญิงนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่ผู้หญิงครับใครดูก็ตาไม่บอดหรอกนะครับ เอาเป็นว่าจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่เขาแล้วกันปืนเป็น grenade launcher นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ skin นะครับในตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับสีต้นฉบับของตัวละครคือเหมือนใครแม่งดีไซน์สีมานะครับส่วนถ้าจ่ายเงินเป็น Deluxe Edition เราก็จะได้เป็นเอ่อชุดคล้ายๆกับเบจิต้าดราก้อนบอลแล้วทีนี้เรามาดู skin Legendary นะครับสาม สอง หนึ่ง ดูออกไหม นี่คือ skin ปกติ ไอ้ที่นี่ skin ทอง นะฮะ ดูออกกันไหม skin ทองสีส้ม คือกูดูภาพอย่างนี้นะเอาตรงแม่งเหมือนก้อนครัวซองอะขนมปังปัญญาอ่อนอะ skin ทองเหี้ยอะไรวะครับเนี่ยโคตรแย่เลยนี่คือบุตรแห่งดวงดวงดาวครับ ชื่อคือสตาร์ชายเด็กแห่งดวงดาว <laughs> โฟกัสไปที่หัวครับไอ้เชี่ยตัวละครแบบนี้คือแบบพวกตัวร้ายอ่ะเป็นตัวร้ายตัวประกอบในหนังมาเวลอ่ะคุณผู้ชม นะฮะแล้วจำที่ผมบอกได้ไหมตัวละครที่มีกล้ามจะโดนตัดกล้ามหน้าอกออกกับก้นออกครับคือคนเล่นกล้ามไม่มีหน้าอกกระตูดอ่ะแม่งเอากล้ามหน้าอกออกนะครับแม่งเสือกให้หมอยลิงสีน้ำเงินกูแทนฮัลโหลหน้าอกคือกล้ามขนาดเนี้ยคนที่เล่นกล้ามรู้ใช่ปะกล้ามอกมันต้องแบบต้องใหญ่ขึ้นมานะแต่เอาหน้าอกออกอย่างที่ผมบอกไปนะครับเอาก้นออกคุณผู้ชมเห็นปะเอาก้นออกเอาหน้าอกออกนะครับแล้วขาได้เป็นเหมือนไอ้มาสคอตมิชลินน่ะไอ้ตัวที่เป็นยางขาวๆจำได้ไหมนะฮะ <laughs> เชื่ออะไรวะเนี่ยคือผมว่าแม่งมีปัญหาเรื่องสีแน่นอนน่ะขนาดปืนสีดำธรรมดาแม่งยังไม่มีอ่ะ มึงเอาสีอะไรเข้ามาแล้วดูท่ายืนครับมันสมชายไหมเนี่ยนี่ตัวแทงนะตัวแทง เอาล่ะเรามาดู skin กันดีกว่านะครับ skin Legendary ที่เราต้องเติมเงินนะครับคืออันนี้ อันนี้ตัวธรรมดาฮะ โอเคพอพอก็ว่าแย่แล้วนะ skin สีทองที่มึงต้องสุ่มมาได้เนี่ยคือพอมาถึงตรงนี้เนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับว่าไอคนที่ดีไซน์สีในเกมนี้แม่งน่าจะเป็นโรคตาบอดสีเว้ยจริงแม่งเอาคนตาบอดสีมาดีไซน์แน่ๆครับคือตัวแม่งน้ำเงินอยู่แล้วมึงยังจะเอาสีน้ำเงินกับสีที่มันโทนเดียวกันมาใส่กันทำเพื่อนะครับคือมึงตาบอดอ่ะจริงแล้วนี่ดูครับตัวแท้งของเกมนี้ครับมึงยืนให้มันแมนๆได้ไหม แพ้แล้วอีดอกแบบอะไรอ่ะมันไม่ใช่นะไม่ใช่โอเคมาดูตัวนี้กันดีกว่านะครับตัวนี้เป็นนินจาเป็นตัว assassin ตัวเดียวที่ใช้มีดในเกมนี้นะครับแล้วดูดีไซน์ครับ เยสเคนี่เป็นโคตรนินจาเลยคุณผู้ชมเนี่ยนี่มันเหมือนนินจาฮาโตริเลยเหมือนต้นฉบับเป๊ะดูดิหน้าเหมือนกันเป๊ะชื่อไอ้บัตนะครับหน้าไอ้บัตนะหวัดดีเพื่อนไอ้บัตนะ <coughs> หนูจะมาดู Netflix ที่ห้องพี่ไม่ใช่วันนี้ <laughs> แล้วเกาะไอ้เกาะแขนนี่ก็เหมือนกับดราก้อนบอลอีกแล้วอ่ะเหมือนไอ้เวจิต้าใช่ปะ แล้วคือสีลิปสติกกับสีแว่นตามึงนี่แบบมึงเอาคนตาบอดสีมาเลือกให้มึงอีกแล้วใช่ไหมแล้วไอ้ทรงผมลูกชิ้นหมูโกเด้งนี่คือใครเลือกให้มึงเป็นนินจาวะแล้วแบบดูนะฮะ ไอ้เชี่ยนี่ skin ทองครับเนี่ยทีเด็ดเลยครับ skin ทองนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ คุณผู้ชมคิดคิดว่ายังไงอ่ะ นี่คือ skin ทองที่ดีไซน์มาจากไอ้ เหมือนไอ้ Rick and Morty อ่ะเคยเคยด้วยไอ้มนุษย์นกอ่ะคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย skin ทอง ฮัลโหลดีไซน์แบบ ดูท่า pose แพ้ เว้ย งา งา นี่มึงเป็นตัว assassin ในเกมนี้นะเว้ยอ่ะมาดู ดี พี เอส ดี พี เอส นะฮะนี่ ดี พี เอส นี่เป็น ดี พี เอส กึ่ง assassin อีกครั้ง นะฮะก็โอเค อย่างแรกนะตัวนี้คือชื่อว่า It คือดีไซน์หางมึงแบบหางมึงใหญ่อย่างกับแบบกระบองหงอคงอ่ะพูดตรงๆคือเหมือนดินโดอ่ะคุณผู้ชมนะมัน เฮ้ยมึงช่วยแบบ หางให้มันเป็นหางฟูๆหางแมวก็ได้ถูกปะนี่มันหางอะไรอะแข็งทื่อมากนะครับแล้วก็ดูหน้าตัวละครครับกับสีผมคือทำไมต้องเขียวกับม่วงนะครับส่วนถ้าคุณผู้ชมอยากจะเปย์กับเกมนี้มาก skin ทองนะครับ <laughs> หวีผมโอเคแบบทรงผมแบบ fierce อะมัน fierce อะเข้าใจปะแล้วก็เสื้อแบบค่อนข้างร็อกอะมันแบบร็อกเลยอะดูดิ นะฮะมีพิเศษครับเราได้พิเศษนะฮะ skin ทองครับเติมเงินทำไมอะแล้วทุกคนดูนะครับนี่ปืนครับแม่งใช้อูซี่ครับแต่ปากกระบอกกระสุนคือไปกินข้าวอยู่ อ๋อนี่ตัวตัวหน้าแรกนี่นี่เป็นตัว ดี พี เอส อีกแล้วนะครับที่เป็น อาร์ พี จี ที่ยืมมาจากเอ่อ Resident Evil มึงไม่คิดจะลงสี่ชุดซะหน่อยวะนะครับแล้วก็อันนี้เป็น skin Deluxe Edition นะครับที่ผมเติมมาเป็นแพ็คพิเศษ ส่วน skin ทองนะครับ คุณผู้ชม อ่ะ มึงเอาชุดดำน้ำมาทำไมอ่ะ คือแบบมึงเอาชุดที่ดำน้ำมาทำไมอ่ะ แย่ไหม แม่งแบบชุดแรกแม่งเหี้ยอยู่แล้วอ่ะสีทองแม่งเหี้ยกว่าเดิมแบบ แย่มากอ่ะคุณผู้ชมนะครับ นะฮะแล้วก็ตัดก้นตัดหน้าอกออกนะครับแต่ก็ยังทำตัวเป็นผู้หญิงอยู่แบบคือ มึงด้อยค่าผู้หญิงทำไมอันนี้แกอันนี้คือ skin ทองนะครับสีเขียวแป๊ดนะครับเป็นคุณยายแก่ๆส่วนต้นฉบับคุณยายเป็นสีม่วงนะครับอ่ะดูนะ skin ทองสีเขียวแป๊ด ส่วนนี้ปกติทำไมปกติมันถึงดีกว่าวะแบบผมว่าแม่งมึงไม่ตรวจเกมกันหรือยังไงวะเนี่ยส่วนนี้ครับตัวละครคาวบอยที่เป็นผิวสีนะครับเพียงแต่ว่าชุดที่ใส่เนี่ย ใส่เหมือนแบบมึงคิดว่ามึงเป็นลิวนาสเอ็กหรือยังไงวะแบบเออใส่ชุดคาวบอยแป๊ดๆอะไรอย่างงี้เฮ้ยตะเบงเสียงจนเหนื่อยนะครับเอาเป็นว่ามันควรทำตัวให้มันขรึมๆไหมนะครับเป็นคนผิวสีขรึมๆยิงแม่นๆอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นเจนะครับคุณผู้ชมนะครับไม่ใช่ผู้ชายหรอกนะครับดูจากท่ายืนนะครับอารมณ์เหมือนควรทำมาเป็นเบรดอย่างงี้ไหมเบรดนักล่าแวมไพร์นะทุกคนนะนะแล้วมาดู skin ทองนะฮะ <laughs> โอ้ย นี่ skin ทองนะครับอันนี้อันนี้อันนี้ธรรมดานะธรรมดา อันนี้เติมเงิน สองพัน บาทสุ่ม <laughs> คือพูดว่าแบบคนตาบอดสีมาดีไซน์ผมเชื่อครับคือใครแม่งเลือกสีวะ แล้วปืนแม่งปากกระบอกปืนไปกินข้าวอีกแล้วนะครับแถมยังเอาปืนเก่ามาย้อมแมวด้วยนะครับนี่น่าจะเป็นปืนสงครามโลกปะชื่อปืนจานข้าวหมาผมจำชื่อไม่ได้นะฝากเม้นที งี้เฮ้ยชนะแล้วอะนะ เฮ้ยท่าชนะครับโอ้ยดีใจสุดๆไปเลยดูยืนดูท่ายืนเนี่ยกูไม่ยืนอย่างนี้แน่นอนนะครับตอนกูดีใจ โอเคเรามาดูตัวละครต่อไปนะครับชื่อว่า ที โอ นะครับ ที โอ เป็นตัวละคร ผู้ชายนะครับคล้ายๆกับผู้ชายอเมริกันตัวเดียวในเกมนี้นะฮะก็คือ เขาเป็นฮีริฮิมแต่ผมคิดว่าตัวละครคอนเซปต์ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ชายแท้นะครับคือเอาตรงตัวละครนี้เหมือนใครเคยดูหนังเกย์ฝรั่งปะอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับโดนตัดก้นออกนะครับโดนตัดหน้าอกออกคือห้ามตัวใหญ่อะให้เหมือนแบบตัวลับอะแล้วคือปืนนี่คือเอามาย้อมแมวนะครับปืนยุคอวกาศอะแต่แบบมึงช่วยทำใหม่ได้ไหมนี่มันเกมอวกาศนะเว้ยไอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับเอาปืนยุคนี้น่าจะปืนยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมั้งเนี่ยเอามาเล่นในเกมอวกาศอีกแล้วครับ คือมองแล้วแบบจิกตาด้วยนะฮะถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะฮะจิกตามาก ทีนี้คือเรามาดู skin ทองนะครับ <laughs> skin สีเขียว นะฮะเขียวแป๊ดเลยครับคือนี่คือ skin ที่เราต้องสุ่มเติมเงินนะครับถึงจะได้มาครับสีเขียวครับคุณผู้ชมฮัลโหลครับสีบนโลกแม่งมีมากมายไก่กองแม่งเลือกสีเขียวเป็นธีมหลักไม่ไหวไม่ไหว นะโอเคยังมีต่อนะครับ อ่ะมาดูทีนี้ครับตัวละครที่ชื่อว่า Daw นะครับคือตัวเนี้ยนะครับดีไซน์ออกมาเป็น main character เป็นตัวโปรโมทเกมในเกมนี้นะครับเขาบอกว่ามีดีไซน์คล้ายคลึงกับ Tracer Overwatch โคตรเหมือนเลยฮะเหมือนกันเป๊ะนะครับเป็นผู้ชายนะครับฮีฮิมแล้วแบบใส่ผ้าคลุมกับชุดรัดรูป แถมมีโล่ที่ไม่เหมือนโล่ด้วยนะครับ ทีนี้คือนี่คือ skin ปกติ อันนี้ skin ทอง <laughs> ให้ดูใหม่ นะฮะ skin ทอง แบบ มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับผมไม่รู้จะ ผมไม่รู้จะโกรธยังไงแล้วอะ แม่งเอาแบบ เอาเต่าเหรอ หมวกคล้ายๆกับราชามดใน Hunter x Hunter ฮะ นี่นี่นี่คือตัวปกติผมว่าโอเคนะผมว่าโอเคแต่แบบ skin ทองฮะ ปวดหัวหัวจะปวดนะครับฮ่าส่งกลิ่นปากท่าอะไรของมึง อ่ะตัวนี้ชื่อกิฟอีกิฟนะฮะเป็นผู้หญิงนะที่โดนเอาก้นออกนะครับเดี๋ยวตูดใหญ่เกินไปนะแล้วก็ตัดนมออกนะครับคือเหมือนแม่งพยายามจะยัดเยียดว่าแบบแต่ละตัวละครแม่งไม่ใช่เพศนั้นๆให้ได้นะครับแล้วก็ใช้ปืนเป็นปืนเก็บเสียงนะฮะเดี๋ยวเรามาดู skin กันนะครับคุณผู้ชมอันนี้ต้นฉบับครับเรียบร้อย skin ทองฮะเปลี่ยนชุดนิดนึง ต้นฉบับ skin ทอง คือ ความคุ้มค่ากูอยู่ไหนเนี่ยพิเศษตรงไหนครับใส่ไข่กี่โมงแล้วนี่ตัวละครเหี้ยอะไรครับเนี่ยคือแบบดีไซน์อุบาทชาติหมาที่สุดนะครับคือหน้าเป็นผู้หญิงแน่นอนครับมีหน้าอกนะครับแต่เกมเขียนว่ากูยังไม่ได้เลือกว่าตัดสินใจว่าจะเป็นเพศอะไรคือมึงใส่กระโปรงมาขนาดนี้แล้วฮัลโหลแล้วตัวละครหลักบ้านแปะมึงเป็นตัวที่แบบมีหัวเห็ดเป็นเชื้อราขึ้นหัวเงี้ยหรอแล้วตีนเป็น werewolf เนี่ยนะ skin ก็น่าจะเหมือนเดิมครับอันนี้ธรรมดานะฮะธรรมดาเป๊ะอันนี้ skin ทองครับตัวแม่งเหลืองอยู่แล้วแม่งจะเอาเขียวไปใส่อ่ะมึงเป็นอะไรกับสีเขียวกูถามจริงคือโมโหจนจนตลกแล้วอะ <laughs> โมโหจนตลกอันนี้คือตัวละครเอเชียนะฮะตัวเดียวในเกมนี้ครับชื่อว่าเฮมานะครับเป็นเพศหญิง แล้วดูหน้านะฮะดูหน้านะครับคือหน้าแบบกูเบื่อมากอะ เหมือนตอนที่ casting นักแสดงก็คือกูมาทำอะไรที่นี่นะฮะกูเบื่อไปหมดแล้วกูโคตรเบื่อโลกนะครับแล้วกูมาถ่ายเกมอะไรกูยังไม่รู้เลยนะครับแล้วก็อยากกลับบ้านมากนะครับ แล้วแล้วมึงคิดถึงคนเล่นที่จะต้องซื้อมึงไหมที่จะต้องปลดล็อกมึงอะ แล้วทุกท่านดู skin นะครับ skin อันแรกนี่เท่อยู่แล้ว แล้วดู skin ทองนะฮะผมจะพาคุณผู้ชมไปดู skin ทองนะครับทุกคนนะครับคนเอเชีย skin ทองเปลี่ยนเป็นเอ่อน่าจะเป็นผมทองนะออกแนวฝรั่งไหม นะครับแล้วดูหน้าครับ ดูการแต่งหน้าดู makeup คือมึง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 ถ่ายอะไรอยู่อ่ะมึงทำอะไรอ่ะมึงมาทำไมอ่ะแล้วทรงผมนี่คือเอลซ่า กลายเป็นเอลซ่า skin ทอง เฮ้ยแล้วมาดูปืนกันนะฮะมาดูปืนครับปืนตัวละครจากเอเชียครับ ปืนหนังสติ๊กครับ slingshot เวอร์ชันอัปเกรด คือมึงเห็นพวกกูเอาหนังสติ๊กไปยิงแย้ปลายนาอย่างเงี้ยเหรอคือทำมาให้คนอีสานใช่ไหมคนอีสานยิงหนังสติ๊กแม่นนะจริง โอเคครับทุกคนเหนื่อยกันไหมฮะผมรู้ว่าแบบเหนื่อยนะครับดูมาถึงเนี่ยแต่ว่าเหลือแค่สองตัวนะครับตัวนี้นะครับชื่อว่า Renox นะครับเป็นตัวแนวแบบเหมือนโจรสลัดอวกาศนะออกแนวแบบเท่ๆนะไปดูหนังกับพี่ไม่น้องนะครับอารมณ์เหมือนวูดดี้วูดดี้ใน Toy Story นะแต่ว่าใส่ความเท่ไปด้วยแบบเกล็ดมังกรคุณผู้ชมดูได้ใส่มังกรมามันก็ต้องเท่ you know นะครับแถมใช้ปืนลูกโม่นะครับ แล้วมาดู skin Legendary แม่งนะครับนี่ฮะอันนี้คือ skin ทองที่ต้องสุ่มเงิน oh my god ใครเป็นคนเลือกสีให้มึง <laughs> แล้วแบบเปลี่ยนทรงผมนะฮะให้แบบสีชมพูแป๊ดนะฮะแล้วก็แบบเปลี่ยนเอ่อสีผิวหนังนะฮะเอาแย่โคตรเท่เลยเซ็กซี่ baby นะฮะโอ้โหดูดินะฮะเปลี่ยนแบบ <laughs> ชุดสีแบบสีชมพูนะฮะผมแม่งก็สีชมพูแป๊ดไปอีกนะครับกูยอมใช้ skin ธรรมดาดีกว่าแล้วดูปืนนะฮะปืนลูกโม่นะครับแม่งแบบ ตัวลูกโม่แม่งเหมือนถังผสมปูนหน้าบ้านผมอะ What the fuck โอเคแล้วนี่คือตัวสุดท้ายในเกมนี้นะครับเป็นตัวละครผิวสีนะครับที่เป็นผู้หญิงผิวสีอีกแล้วนะครับจะโดนตัดตูดแล้วก็ตัดนมออกไปนะครับเป็นตัวเดียวนะครับที่เป็น sniper ในเกมนี้นะครับแล้วดูดีไซน์ sniper นะครับคือไอ้ปลายปืนนั่นคือแม่งดีไซน์เป็นเหมือนเป็นจอบอะ แล้วดู sniper คือบางบางนะครับทำให้มันใหญ่กว่านี้เอา Barrett มาให้ถือก็ได้ไหมนะครับเอาล่ะครับทีนี้คือเราจะไปดูนะฮะว่าตัว sniper มี skin อะไร นะพร้อมกันหรือยังนะครับตอนนี้เหนื่อยละโอเคนี่คือตัวละครผิวสีที่เป็น sniper นะครับธีมช่างเครื่องยนต์แล้วเรามาดู skin legendary กันนะเรียกได้ว่าแบบ skin ทองเนี่ย skin ทองที่พร้อมเปลี่ยน <laughs> ตัวอะไรนี่ <laughs> กลับเปลี่ยนกลับมาดูใหม่นะอันนี้ครับ skin ทองครับ <laughs> แล้วข้างหลังคืออะไรอ่ะกระดองเต่า นะฮะแล้วดูหน้าดูหน้าคนใส่ฮะดูหน้าคนใส่คือ คือตอนตอนตอนถ่ายคือไม่ precast กันสักนิดเหรอว่าให้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะแม่งหน้าแม่งยังไม่อยากใส่ชุดเชี่ยนี่เลยนะครับ
Come on, come on, let's go!
บอกกันว่าอะไรกันวะ เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย voice line โคตรเหี้ยเลยครับ ระบบยิงนะครับผมว่ามันทำออกมาโอเคอยู่นะนี่ปืนอูซี่ยิงครับดู skill ดู skill skill น่ากลัวมากโยนลูกกวาดครับทุก โยนลูกกวาดสีสันสวยงามฟุ้งฟิ้ง นะแล้วที่สำคัญเลยคือวิ่งคลิกซ้ายยิงเนี่ยไม่มี recoil นะครับนี่ขึ้น scope ครับ นี่ไม่ซูมครับ กูต้องเสียพลังงานในการกดคลิกขวาเพื่อให้แบบมันซูมแค่นี้จริงดิ นะครับก็ก็วิ่งยิงดีกว่าไหม โอ้แล้วซูมยิงนี่ทำให้เราวิ่งช้าด้วยนะ ยิงเหมือนกันนะครับยิงเหมือนกันเป๊ะเลยครับ แล้วจะให้กูซูมขึ้น scope ทำเหี้ยอะไรวะ อ่าเดี๋ยว มาดู skill ตัวแทงครับอันนี้ตัวแทงนะครับน่า <laughs> skill โยนลูกกวาดอีกแล้ว มึงทำ skill ให้ดูดีกว่านี้ได้ไหมโยนลูกกวาดทำไมอ่ะ มาดู assassin ครับ assassin นี่ครับใช้มีดครับดูท่าฟันครับ อันนี้ skill แบบ skill กด E นะครับ ยัดเค skill <laughs> skill ท่าแบบ เออ อ่ะดูตัวแทงนะตัวแทง บุตรแห่งดวงดาวเออเก็บปืน เก็บปืนวิ่งไปทำไม <laughs> เพิ่งเก็บปืนวิ่งแต่ทำเหี้ยอะไรวะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับใน ยี่สิบ นาทีกับเกมราคาลงทุน สามพันหกร้อย ล้านนะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะเนื้อผ้าจริงๆในเกมนี้คือมันแย่กว่าที่ข่าวมันลงซะอีกนะครับคือเรียกได้ว่าข่าวลงยังไงเนี่ยเกมนี้มันแย่แบบสิบเท่าอ่ะคุณผู้ชมนะครับแล้วแบบใครดีไซน์ตัวละครน่ะแล้วสีตัวละครแต่ละอันคือมึงปล่อยผ่านมาได้ยังไงนะครับเหมือนแบบเอาคนตาบอดมาทำ skin จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมนะครับก็ตามภาพเลยครับก็เป็นว่านะครับใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะครับว่ามันห่วยแตกยังไงนะครับสำหรับนี้ผมไม่ไหวแล้วครับขออนุญาตปิดเกมนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ refund ทันหรือเปล่านะครับสำหรับนี้รักทุกคนเช่นเดิมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับติดตามช่องเราด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้รักทุกคนมากๆครับขอจากลาไปด้วยตัวละครสุดเท่นะฮะกับตัวนี้นะฮะ สุดเท่จริงๆอ่ะนะครับน้อง